เมนูที่2นะคะ วันนี้เราจะยำกุนเชียงไข่เค็มหมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามารวนหมูกันนะคะ
อันนั้นคือหมูสับ
หมูสับค่ะ เดี๋ยวเรารวนหมูเนาะ
อันนี้คือกุนเชียง
เชียงค่ะ
อันนี้คือไข่เค็ม
เดี๋ยวเรามาตามหาไข่เค็มกัน
เราเริ่มจากรวนหมูก่อน
ใช่ค่ะ รวนหมูก่อนเนาะ
อืม
รวน
กุนเชียงก็ทอดไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ชิมกุนเชียงก่อนได้ไหม
ไม่ดีมั้งคะ ของดีมีน้อยค่ะ
อืม
รวนหมูให้สุกนะคะ
อืม
ยุคนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆค่ะ
เพราะว่าเรื่องเครียดๆเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องเครียดๆมีเยอะแล้ว
อืม
เรารวนหมูกันนะคะ
เพื่อเราจะเอาหมูมาคลุกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ เอาหมูมาปน
อ๋อ
หมูก็สุกแล้วค่ะ
หลังจากนั้น
เราก็มาใส่นี่เลย เอาน้ำออกแล้วค่ะ
อ๋อ
หมูแห้งๆ
อืม
นี่ค่ะ หมูเด้งๆเลยนะคะ สับเองกับมือ ใช้ให้หมดค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่กุนเชียงลงไป
อือหือ
นะคะ ในนี้ก็จะมี แครอทซอย หอมใหญ่ซอย ขึ้นช่ายพริกค่ะ พริกนะคะ
อืม
มะเขือเทศนะคะ
อืม
ใส่ไปหมดเลยดีกว่า
อ้าว
เนาะ
อืม
แล้วก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องผัดข้าวผัดของคุณสามีออกก่อนนะคะ ไข่เค็มค่ะ เชาะค่ะนี่โอ้โห
อืม
น่ากินมาก
อือหือ
ไข่เค็มค่ะ
การผ่าดุเดือดสุดยอด
ค่ะ พอนั่นเสร็จเราก็ใช้นี่เลยค่ะ
แล้วทัพพี
จิกลงไป
ตักออกมาปั๊บ
ใช่
ปั๊บโอ้โห
นี่
อย่างกับวัดขนาด
มืออาชีพค่ะ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วเราเอาครึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเล็กไปเนาะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันจะเละนะคะ
อืม
ใครโทรหาดิฉันคะ รอไปก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ว่างค่ะ
เออ ไม่ใช่โทรหาคุณค่ะโทรหาดิฉันนี่แหละค่ะ
อ้าวเหรอคะอ๋อ
เพราะว่าโทรศัพท์คุณถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ ขอโทษทีค่ะ
อืม
นะคะ โอเคค่ะ
อืม
จากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือน้ำยำเนาะ
อืม
เราใส่มะนาว น้ำปลา น้ำตาล
อืม
นะคะ เราไม่ใส่ผงนัวนะคะ
อืม
เราไม่ชอบเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้3รสค่ะ
นี่คือผ่านการชิมแล้ว
แล้วเราก็ราด
อืมอืม อืม
นะคะ แล้วเราก็คลุกนะคะ คลุกเบาๆนะคะ โอ้โห
เพราะอะไรคะอ๋อไม่งั้นเดี๋ยวไข่แตก
เดี๋ยวไข่แตกค่ะ
อ๋อ
โอ้โห อุ้ยน้ำลายไหลค่ะ น้ำลายไหล
อือหือ
อาจจะไม่เผ็ดมากนะคะ เที่ยวนี้ เดี๋ยวเราทุบพริกใส่ไปอีกหน่อยไหมคะ
ดีแล้ว ไม่ต้องหรอกพอแล้ว อืม อย่าให้เขี่ยผักออกด้วยซ้ำ ก็เกรงใจ
ไม่ค่ะไม่ เราไม่เขี่ยผักนะคะ ตอนนี้เราต้องเน้นสมุนไพรค่ะ
อืมสมุนไพรมีเยอะแล้ว
ถูกอ่ะ <laughs> เราก็มาตักใส่จานนะคะ
อือหือ
ร้านอาหารอายไปเลยค่ะวันนี้
อือหือ หน้าตาดีทั้งคนทำและอาหาร
ถูกต้องค่ะ
อือหื อ อือหือ อือหืออ่ะพักส่ง
บ้านไหนรับผูกสิงโตไหมคะ
พักส่ง
เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู
สุดยอดค่ะ
ยำกุนเชียงไข่เค็มหมูสับค่ะ บ๊ายบาย